โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MrCast นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Palworld นะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยสนุกมากๆนะฮะและแนะนำให้เพื่อนๆไปเล่นกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการจับเจ้า Pal นะครับ หรือว่าเจ้า monster ภายในเกมแบบพวกนี้นะครับมาใช้งานกันนะ ซึ่งวิธีการจับไม่ยากเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆ craft โต๊ะ craft อันนี้นะครับ โดยการที่กด B ขึ้นมานะครับ แล้วก็หาไม้นะฮะ โดยเพื่อนๆสามารถหาไม้โดยการไปต่อยต้นไม้ตามพื้นที่ต่างๆ แบบนี้นะพวกนี้นี่ เจอต้นไม้ปุ๊บก็ต่อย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 นะครับ เราก็จะได้ไม้มานะครับ หรือว่าจะเก็บกิ่งไม้ตามพื้นก็ได้นะครับ เอามา craft โต๊ะ craft อันนี้วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆหาทรัพยากรนะครับ เช่นหินนะครับห้าก้อนแล้วก็ไม้ห้าท่อนนะครับ มา craft stone pickaxe อันนี้นะครับ อ่า เราก็จะได้ stone pickaxe มานะครับ หินสามารถมาต่อยได้ตรงนี้นะครับ นี่ อ่าอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ในช่วงแรกนะฮะ หรือว่าจะเก็บหินตามข้างทางก็ได้นะมา craft stone pickaxe ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆวิ่งตามทางหาแร่ที่มีลักษณะแบบนี้เห็นไหมสีฟ้าฟ้าฟ้าเรืองแสงนี่ อ่า เมื่อขุดมานะครับ เราจะได้แร่ที่ชื่อว่า Paldium Fragment มานะฮะซึ่งเจ้าแร่นี้เนี่ยเราจะมา craft Palsphere นะครับ หรือว่าอ่าถ้าเกิดใครเคยเล่นเกมของค่ายค่ายหนึ่งก็น่าจะเป็นอะไรที่มันเรียกว่าบอลบอลนะนะอ่ะนะก็สามารถจะ craft Palsphere ได้โดยเพื่อนๆต้องไปปลดเทคโนโลยีก่อนอ่าที่ชื่อว่า Palsphere ตรงนี้นี่เห็นไหมมันจะใช้ Paldium Fragment หนึ่งชิ้นต่อบอลหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ไม้สามหินสามนะฮะก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กด craft ไปเลยมีเท่าไหร่ craft ให้หมดนะฮะเพราะว่าใช้เยอะแน่นอน เมื่อเราได้ Palsphere มาแล้วอ่านี่มันจะเป็นบอลแบบนี้นะครับ นี่เมื่อกด Q เนี่ยมันจะตั้งท่าปาบอลนะครับ เราสามารถกด cancel ได้โดยการกดคลิกขวานะอ่ะเราก็ได้เวลาไปจับมอนกันแล้วสินะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปหามอนกันนะ โอเค ผมจะจับเจ้าแคททิว่าแล้วกันนะ ตอนต้นเกมเนี่ยมันเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์มากๆนะครับ เราก็ตีให้มันเลือดน้อยนะครับ โดยการเราจะใช้หมัดบัวขาวต่อยมันก็ได้ หรือว่าจะใช้ pickaxe หรือขวานฟาดมันก็ได้นะครับ อาจจะโดนสวนนิดนึงนะเจ็บนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไร ตีให้มันเลือดลดน้อยๆเลยนะสำหรับเจ้าแมวตัวนี้นะครับ อ่ะอืออีกที อ่ะโอเค เมื่อเลือดลดเหลือน้อยแล้วเนี่ย เมื่อเรากด Q นะครับ แล้วเล็ง Palsphere ไปที่มอนเนี่ยมันจะบอกโอกาสติดนะครับ ถ้าเกิดใครโอกาสติดน้อยๆเนี่ย เราสามารถอ้อมไปด้านหลัง แล้วก็ปามันโอกาสติดจะสูงขึ้นนะ เมื่อเราเล็งได้แล้วเนี่ย เราก็ปาไปเลยครับ โดยการปล่อย Q นี่เมื่อปล่อยปุ่มตัว Q ตัวเราจะปาบอลออกไปนะครับ เราก็จะได้มานะครับ นี่เราก็จะได้แคททิว่ามาใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนไอ้ตัวนี้มันนักเลงเฮ้ยอะไรเนี่ย นี่เนี่ย อ่ะก็จับไปอีกตัวหนึ่งเลยละกันอ่าเมื่อเราได้มาแล้วนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่แล้วมันเอาเจ้ามอนที่เราจับมาเนี่ยใช้งานได้ยังไงวะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าอันนี้เนี่ยเราไม่มีของแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปแลกของกันก่อนนะครับผม โอเคเมื่อเราได้ของมาแล้วนะครับให้กดปุ่ม B นะครับเพื่อ build แล้วก็เลือกมาที่ Palbox อ่าเมื่อเราเลือก Palbox มาเวลาตั้งเนี่ยเห็นไหมมันจะมี Palbox จะมีพื้นที่ในการวางนิดนึงนะครับเราไม่สามารถตั้งใกล้ๆกับสิ่งก่อสร้างเราได้นะฮะเพราะงั้นเนี่ยเราให้เราหาพื้นที่การวางที่มันกว้างขวางสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อเราวาง Palbox ไปแล้วมันจะมีขอบเขตการทำงานของ Pal เรานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะกดวางแล้วก็เรามาต่อกันก่อนนะครับ โดยพื้นฐานแล้วถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ Palbox เนี่ยเราจะสามารถปล่อย Pal ของเราเนี่ยออกมาได้แค่ทีละหนึ่งตัวเท่านั้นนะเนี่ย เราไม่สามารถเอาให้มันทำงานในพื้นที่ส่วนนี้ได้เลยนะครับมันจะได้แค่ทีละตัวเนี่ยแล้วมันก็จะทำงานได้แค่ตัวเดียวนะต่อหนึ่งคนนะครับถ้าเกิดเล่นสี่คนก็สี่ตัวเนาะอ่าคนละตัวแต่ถ้าเกิดเรามี Palbox เนี่ยเรากดเข้าไปใน Palbox Management Menu กด F นะครับเราสามารถลาก Pal ของเราที่จับมาได้เนี่ยเอามาใส่ใน Pal at the base นี่อันนี้ ซึ่งขอบเขตการทำงานเนี่ยมันก็จะมีอยู่นะครับให้เราเดินเดินไปดูนะครับสำหรับขอบเขตการทำงานของเจ้า Pal เนี่ยเห็นเห็นไหมมันจะมีเส้นสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่เส้นนี้เนี่ยคือขอบเขตการทำงานของ Pal เราถ้าเกิดมันเกินจากนี้เนี่ย Pal เราก็จะไม่ทำงานข้ามขอบเขตนี้นะครับมันจะเป็นรัศมีประมาณนี้ อ่าจาก Palbox ของเรานะครับ Palbox เนี่ยถือว่าถ้าเกิดเป็นเกมสร้างฐานก็คือฐานใหญ่นั่นแหละ นะครับสำหรับ Palbox นะครับซึ่ง Pal แต่ละตัว นะอ่าให้เรากดคลิกซ้ายไปเข้าปาร์ตี้แล้วกดคลิกซ้ายเนี่ยมันจะบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเหมาะกับการทำงานประเภทไหนอย่างอย่างเจ้าแคททิว่าที่ผมจับมานะครับมันก็จะช่วยในการก่อสร้างเราได้ช่วยในการเก็บของนะครับช่วยในการขุดแร่แล้วก็ช่วยในการขนส่งสิ่งของสิ่งของนะครับน่าจะเป็นแบบว่าขนส่งของที่มันตกอยู่กับพื้นเนี่ยเข้ากล่องอะไรประมาณนี้ นะครับสำหรับเจ้าแคททิว่าเนาะอ่านี่ก็เป็นการทำงานใช้งานคร่าวๆนะครับแล้วก็การวาง Pal ของเราลงฐานนะฮะนอกจากนั้นนะครับเมื่อเรามาที่ Palbox นะครับแล้วกด B อ่าเราจะสามารถอัปเกรดเจ้า Palbox ของเราได้นะครับซึ่งการอัปเกรดเนี่ยจะทำให้เราสามารถวาง Pal เนี่ย ในการทำงานที่ฐานของเราได้มากขึ้นนะครับโดยที่เราต้องทำภารกิจที่มันมอบให้มานะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเราต้องสร้างกล่องไม้เก็บของนะครับแล้วก็ปล่อย Pal ในการทำงานหนึ่งตัว นะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถอัปเกรดเอา Pal เนี่ยมาทำงานในฐานได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวนะครับผมอ่านี่ก็เป็นการใช้งานคร่าวๆนะสำหรับการใช้งานเจ้า Pal ของเราในฐานของเราเนาะก็คลิปนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำแค่ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพยายามเนี่ยทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะระหว่างที่เจ้าแคททิว่าของเรากำลังขุดแร่ไปก่อนนะถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับแนะนำวิธีการเล่น Palworld นะฮะก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับไปก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเทคนิคอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังนะจ๊ะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย